คุณเคยหงุดหงิดไหมครับ เวลาส่งไลน์ไปแล้วแฟนไม่อ่าน แต่เชื่อไหมครับว่าในอดีตความช้าของการสื่อสาร เคยฆ่าหัวใจคนคนหนึ่งให้ตายทั้งเป็นมาแล้ว วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของซามูเอล มอร์สชายผู้เปลี่ยนโลกด้วยรหัสมอร์สและโทรเลขครับ แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ เขาไม่ได้เริ่มจากความเป็นนักวิทยาศาสตร์ แต่เขาเป็นจิตรกรครับ และสิ่งประดิษฐ์นี้เกิดขึ้นจากน้ำตาล้วนๆ ย้อนกลับไปปี 1825 มอร์สกำลังวาดภาพอยู่ที่วอชิงตันดีซีห่างจากบ้านที่เขารักหลายร้อยกิโลเมตร วันหนึ่ง เขาได้รับจดหมายจากพ่อส่งมาด้วยม้าเร็ว ซึ่งเร็วสุดในยุคนั้นแล้ว ข้อความสั้นๆ เขียนว่าภรรยาที่รักของลูกป่วยหนัก มอสทิ้งพู่กันรีบควบม้ากลับบ้านทันที แต่หนทางมันไกลและกันดารมาก เขาใช้เวลาเดินทางหลายวัน และเมื่อเขาไปถึงหน้าประตูบ้าน สิ่งที่เขาเจอคือความว่างเปล่า ภรรยาของเขาเสียชีวิตไปแล้ว และที่เจ็บปวดที่สุดคือ เธอถูกฝังไปเรียบร้อยแล้วก่อนที่เขาจะมาถึงด้วยซ้ำ มอสไม่ได้ดูใจภรรยาเป็นครั้งสุดท้าย เพียงเพราะข่าวสารมันเดินทางช้ากว่าความตาย ความเจ็บปวดครั้งนั้นเปลี่ยนจิตรกรผู้แสนดีให้กลายเป็นนักประดิษฐ์ผู้บ้าคลั่ง เขาประกาศลั่นเลยว่า ต่อไปนี้จะต้องไม่มีใครบนโลกที่ต้องสูญเสียคนที่รักไปโดยไม่รู้ข่าวสารอีก มอสทิ้งงานศิลปะ หันมาหมกมุ่นกับเรื่องไฟฟ้าที่เขาแทบไม่มีความรู้เลย เขาเชื่อว่าถ้ากระแสไฟฟ้าเดินทางได้เร็วเท่าแสงทำไมเราจะฝากข่าวสารไปพร้อมกับมันไม่ได้ล่ะ เพื่อนๆหาว่าเขาบ้าครับ คนรอบข้างบอกให้กลับไปวาดรูปเถอะ แต่เขาไม่สน เขากัดฟันสร้างเครื่องส่งสัญญาณที่หน้าตาประหลาดๆใช้ขดลวดแม่เหล็กไฟฟ้ามาเคาะให้เกิดเสียง ติ๊ดตีติ๊ดสั้นยาว จนกลายเป็นภาษาใหม่ที่เรียกว่ารหัสมอร์ส แต่ชีวิตจริงไม่ใช่หนังครับ เขาถังแตก ไม่มีใครเชื่อว่าไอ้เครื่องก๊อกแก๊กนี่จะส่งข่าวข้ามเมืองได้ เขาต้องไปขอกู้เงินจากสภาคองเกรส เพื่อลากสายไฟยาว 60 กิโลเมตร ในวันทดสอบประวัติศาสตร์ บรรยากาศตึงเครียดมาก ถ้าพลาดคือจบเห่ มอสนั่งอยู่ที่เครื่องเคาะ มือเขาสั่นเล็กน้อย ก่อนจะเคาะรหัสส่งข้อความแรกของโลกไปว่า What hath God wrought พระเจ้าทรงเนรมิตสิ่งใดขึ้นมาหนอ และวินาทีนั้นเอง ข้อความเดียวกันก็ถูกส่งกลับมาจากปลายทางที่อยู่ห่างกันคนละเมือง ทันที เร็วยิ่งกว่าม้าเร็วเป็นร้อยเท่า วินาทีนั้น โลกเราหดเล็กลงทันทีครับ นี่คือปู่ทวดของอินเทอร์เน็ต คือต้นกำเนิดของ SMS และ Line ที่เราใช้กันทุกวันนี้ จากความสูญเสียของผู้ชายคนหนึ่ง กลายมาเป็นระบบที่เชื่อมคนทั้งโลกเข้าด้วยกัน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบางครั้งนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจไม่ได้เกิดจากความฉลาด แต่เกิดจากหัวใจที่แตกสลายที่ไม่อยากให้ใครต้องเจ็บปวดเหมือนตัวเองอีกต่อไป
ถ้าคุณชอบเรื่องราวเบื้องหลังสิ่งประดิษฐ์ที่กินใจแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกหน่อยว่าถ้าส่งโทรเลขได้หนึ่งประโยคหาคนในอดีตคุณจะส่งหาใครว่าอะไรเจอกันคลิปหน้าครับ